สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า กับมีมาร์กนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันครบกำหนดของ นกคุ้มสีเรือนกคุ้มอเมริกา วันนี้เป็นวันครบที่จะต้องเจาะ ก็ตื่นเช้ามา เรามาลุ้นกันว่าเจาะไหม มันมีทั้งหมด13ไม่ใช่ดิ11 ฟอง โอเค เรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน 1 2 3 ปึ๊บ อ้าว เจาะแล้ว หมดไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เจาะหมดไหม โอเค อันที่ติ๊กเอาไว้คือไม่มีเชื้อ โอเค ถูกต้อง มีนี่เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง เฮ้ย เจาะเกือบหมดแล้ว นี่วิ่งกันในพร่านเลย นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห เยอะเนี่ย กี่ตัวนี่อีกนี่ มีกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวนับก่อน นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 หมดยัง เดี๋ยวนับที่ไข่นี่ก่อนก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 ฟอง 9 10 11 12 โอเค อ๋อ ตอนแรก มันมี 12 แล้วมันมีอันนี้ที่เพิ่งมาเห็นว่ามันร้าว โอเค 8 ตัว เดี๋ยวจับมาให้ดูใกล้ๆ ไปไหน ไปไหนตัวเล็ก ไปไหนตัวเล็ก นี่ นี่คือนกคุ้มอเมริกาหรือนกคุ้มสีนะฮะ น่ารัก พอโตขึ้นมา อันนี้เป็นแบบสีขาว พอโตขึ้นมามันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ของมามีตัวสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเอาให้ดู มาเคยเพาะเอาไว้แต่ว่ามันตายจะหมดแล้ว นี่ตัวสีน้ำเงิน อุ้ยหลุด ตัวสีน้ำเงิน หน้าตาเขาจะสวยๆหน่อย นี่สีน้ำเงินเห็นชัดไหมอย่างงี้ ไปไปปล่อยปล่อย โอเค สวยงาม น่ารักมาก แล้วก็มีนี่ อันนี้เป็นไข่ของบาร์กี้ฮะ เป็นซิลกี้กับบาร์มาผสมกัน แล้วก็เป็นบาร์กี้ แล้วก็บาร์กี้ผสมบาร์กี้ก็จะเป็นบาร์กี้ พยายามให้เป็นเลือดร้อย ตอนนี้เจาะแล้ว 1 ฟอง ชุดนี้ออกวันไหนเนี่ย นี่ชุดนี้มีแค่นี้ นี่ เจาะแล้วเหมือนกัน ชุดนี้ นี่ก็เจาะ 3 อันนี้ไม่เจาะ อันนี้ไม่เจาะ ชุดนี้ 6 ฟอง น่าจะได้ 3 ฟอง โอเคครับผม อัปเดตตู้ฟักจากตู้เย็น ก็นี่น่ารักน่ารัก